ของมือสองนะครับ ของใช้ในบ้านวันนี้ผมก็ไปซื้อมา มีหลากหลายแบบ อันนี้เป็น กาบเพชรกับเทียน ถ้วย ชามนะครับ ถ้วยชาม ถ้วยจานชาม ก็จะมี นี่ เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิม ไดชาบุ อิเคดะ คือ หนังสือ เป็นพวกหนังสือพระนะครับ เป็นโปสการ์ด ต้องดัดนะ แดดใช้แดดดัดเอา รูป ภาพ นี่ รูปเก่านะ กรอบเก่าภาพสามมิติ สวยสวย โอ้ไม่น่าหักเลย รูปเก่าๆผมก็ซื้อมานะครับ หลากหลาย ค่อยมาคัดดูสแตมป์ต่างประเทศนะครับ ขายนะครับขาย รูปเก่า นี่ผมแกะเอากรอบหมดเลยนะครับ เอารูปออก มีการ์ดเก่าแกะเอารูป มาทางด้านนี้ฮะ โอ้โห ของสวยไม่น่าเลย แต่ก็ตามอายุการใช้งานนะครับแตกไปแล้ว แตกแล้ว หนึ่งอัน ธนาคารเอเชียครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ เจ๊จับยัดมาให้ ที่บดยาด้วยครับ ถาดรองครับ อันนี้ก็เป็น โปสการ์ดเหมือนเดิมเอามีโปสการ์ดด้วยฮะ นี่ทีเด็ดทีเด็ด ย่าโมโคราช สวยฮะ ดูฮะ มีร้านค้า โอเมก้าด้วยฮะสมัยก่อนหลังย่าโมนี่ ก่อนบูรณะใหม่นะครับ ช้อนส้อมนะช้อนส้อม ช้อนส้อมก็ได้มา แก้ว ก็มีแต่แก้ว X1 แฟบแฟบ แก้วโอเลี้ยงสมัยก่อน นโปเลียนบรันดี ชุดนี้ไม่มีอะไรทั่วไปนะของเก่าซื้อไปก็ ขอให้ได้ซื้อครับของเก่า นี่ฮะสมัยเป็นเด็กนะครับผมใช้ ซื้อวุ้นสีมาแช่ ใส่ช่องฟิตไว้ใส่ช่องใส่ตู้เย็น ตักขายอันละ1 บาทสมัยก่อน หม้อต่อไป นี่ แก้ว แก้วแถมแก้วแถม นี่ โอ้ แก้วชง ถ้วยขนม ของเก่าฮะ แล้วก็มีปี๊บนะครับ ปี๊บ3ใบ คานไม้นะฮะ สายแคมป์กำลังมาครับช่วงนี้ เท่านี้นะครับวันนี้ หนึ่งเหนื่อย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ